ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วยมาต่อกันรอบค่ำวันนี้กดเข้าเกมจรวดมานี่ไม่ได้เล่นอาทิตย์กว่าแล้วนะช่วงนี้ก็เหมือนที่บอกบ่นๆไปก็เกลืออยู่เกมนี้นะแต่เมื่อกี้เห็นมีคนเล่นแตกอยู่ก็เลยมาลองดูนะครับนะเกมนี้เราไม่ได้เล่นกันอาทิตย์กว่าแล้วนะไม่ได้รู้ลาดราวเลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะทรงมันก่อนหน้านี้พี่คิงบอกไปแล้วว่าเกลือนะแต่ก็มาลองดูได้มันอัพไปรอบนึงแล้วมั้งนะจะครบรอบ2แล้วที่เราไม่ได้เข้ามาอาทิตย์กว่าแล้วอ่ะ ก็ ช่วงหลังๆมาพี่คิงว่ามันเกลือมันว่าเยอะไปนิดนึงก็เลยห่างๆกันไปแต่ก็นะวันนี้มาลองดูสักรอบนึงได้วันนี้ก็นะถือว่าเจ็บยังไม่เยอะวันนี้เมื่อเช้าเราได้มาเราไปเสียตอนบ่ายคืนเราสรุปวันนี้เราเข้าเนื้ออยู่500ก็ยังถือว่ายังพอรับได้ มาลองดูสักเกมหนึ่งถ้าไม่จ่ายวันนี้ก็พักเจอพรุ่งนี้เลยทีเดียวนะครับนะ มาเอามา1,000ไหมครับอะไรวะเนี่ย เอา bet ไหนดี เอา bet 3ก่อนมา ปั่นก่อนเผื่อของฟรีมี จะได้ไม่ต้องซื้อ อาโจ คำนวณบ้างเถอะ อุ๊ยเอาไอ้โอ้15 บาทเอง โอ้นึกว่าได้สัก100โอ้แต่ดอกเมื่อกี้นึกว่าได้เยอะนะ ตกใจเฉย คำนวณกลางๆเท่าที่ดูตอนนี้ ค่อนข้างไปทางน้อย <laughs> ไม่กลางแล้วแหละแล้วค่อนข้างไปทางน้อยแล้ว คอมโบแทบจะไม่มีเลยมีดอกเมื่อกี้ดอกหนึ่ง ที่เห็นตอนนี้คือ scatter ไม่เห็นเลยนะครับ ไปไหนหมดวะเหี้ย ไม่มี2ตัวสักรอบหนึ่งเลยตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เอา ธรรมดาก่อนดีกว่ามา200ซุปเปอร์มันก็จะดูทารุณกับตัวเองมานิดนึง เนี่ย ซุปเปอร์ก็เล่นได้แค่ bet 40 ตังค์แหละ เพราะ bet บาทมัน500ก็ต้องมีกำไรก่อนนะครับนะ ตึงไปนิดนึง โอ้โห ไปแล้ว4พันครับ ไปแล้ว4พันครับ ตอนนี้จ่ายอยู่บาทเดียวนะครับ สุดยอด โอ้โหไม่คิดจะคำนวณเลยพี่ ตายอย่างนี้กูตาย โอ้โห มีโอ้โหไม่มีคอมโบสักดอกเดียววันนี้ สุดยอด นี่เมื่อกี้หวด bet บาท500อ่ะมึงคิดดูซื้อไป200จ่าย11 บาทนะครับไปเยี่ยมไม้แรกก็ไม่โอแล้วเนี่ย โอ้ย เนี่ยขนาดไม่เล่นนานแล้วนะเอาจริงโอ้กูไม่เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ อาทิตย์กว่าๆแล้วเหมือนที่บอกช่วงหลังมาพี่คิดว่ามันว่าวเยอะไปนิดนึง อืม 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 โอ้โหไม่คิดจะคัมโบเลยลูก อืม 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 สุดยอด สุดยอด โอ้ว่าวกระจุยกระจายกระจอยกระเจว โอ้โห นอกก็ในไม่ต่างกันเลยเน่าพอเลยไหมครับ อ่ะ หัว200นี่แหละ40 ตังค์พอมา สถานการณ์ไม่ดีเลยวันนี้ โอ้เนี่ยมาเผื่อ1,000แล้วยังไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย300นี่หายไปแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โอ้ แม่ อุ้ยเยลลี่ม่วง อ่ะโอ้โหไม่ได้หรอโอ้ยยังนึกว่าได้ช่องบนเมื่อกี้ โอ้ ม่วงว่าวเฉย แต่ซุปเปอร์ก็ยังดีกว่านะเล่นยังไงเกมนี้ซุปเปอร์ก็ยังดีกว่า ดูดิ ได้เห็นน้ำเห็นเนื้อบ้างอ่ะ ธรรมดานี่แม่งเอามาว่าวทิ้งหมดอ่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย128มาแล้วเอ้ยเซนเซแรกมาแล้วครับเอ้ยได้ลุ้นด้วยเฮ้ย ได้ลุ้นด้วยเฮ้ยมี128 2ตัวนั่นไง นั่นไงโอ้เยี่ยม่วงลวงลงมาโอ้ โอเค มาแล้วไปครับ มาแล้วไปครับ2 5 6 scatter 2ตัวลงมาลูกพ่อ ลงมาลูกพ่ออะโต้ยอะโต้ยลงมาลูกพ่อลงมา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 โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมไม่ฉลับมาฝั่งซ้ายนี่512นี่เหี้ยอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้เนี่ยคำนวณพอนี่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  นี่ โอ้ เอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เอาเล็งตรงนี้เล็งแล้วนี่เล็งชี้เป้าไอ้มึงแล้วไอ้สัตว์ ลงโอ้โหได้ทีนึงยังดีเอา โอ้ ยังดียังได้กำไรอะ โอ้โหแม่งพันมึงมาแล้วเนี่ย เนี่ย bet 40 ตังค์แต่ให้มันเป็นแบบซุปเปอร์ก็ยังพอได้ลุ้นอะธรรมดาแม่งคือไปว่าวทิ้งหมดอะ อ่ะ สลับไปปั่นบ้างไหมครับ เราต้องหวังของฟรีบ้าง ถึงช่วงนี้ของฟรีจะไม่ค่อยตกก็เถอะ โอ้เน่ามากเลยนะเนาะเยี่ยว่าวกระจายเลยเอาจริง ที่มาปั่นๆนี่เหมือนที่บอกนะเผื่อฟุกเข้าฟรีบ้าง ดู เกมจรวดในปกติมันเข้าฟรีไม่ยากมาก มันจะตกมันตกของมันเองแหละแต่ปัญหาคือนะอย่างที่รู้กันคือเข้าฟรีเกมนี้ก็ไม่ค่อยจ่ายเหมือนกัน ผีเข้าผีออกไอ้สัตว์ ไปต่อ กูฝากความว่ากันไป40 ตังค์นี่แหละ มาแล้ว เฮ้ย เอ้ย อ่ะ lollipop ได้ไหม ได้อ่ะได้หมี lollipop มาลูกลูก แดงได้เอา เยลลี่ม่วงตรงนั้น2 ตัว หัวใจยังดีเอาลูกพ่อเอาคำนวณไปคำนวณไปโอ้มึงไม่สลับไปฝั่งซ้ายละสัตว์ มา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 อะไรก็ได้แค่มึงคำนวณพอไหมครับโอ้หมีแดงปั๊บม่วงรอต่อไหมครับสวย เยลลี่ม่วงรอลุ้นถึงไม่ถึงไอ้เหี้ย lollipop ขวางมาแล้ว โอ้โหดู lollipop ขวาง ไม่นั้นเราได้อีกดอกหนึ่ง อุ้ยเอาไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอ ม่วงได้เอาเหลืองต่อ แดงลุ้นไหมครับปั๊บ หัวใจ มีใจไหมมีใจไหมโอ้โหไม่มี แดงลงมาลูกพ่อแดงลงมาโอ้ยได้เหลืองโอ้ยม่วงไอ้เหี้ยม่วงตาลายไปได้สัตว์กูดูฝั่งซ้ายมึงไปคำนวณฝั่งขวานั่นน่ะ มาเร็ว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  อุ้ยเอา อุ้ยเอาเหี้ยอะไรเนี่ย ม่วง โอ้ยเหี้ยโยก เดี๋ยวโยกซ้ายเดี๋ยวโยกขวาไอ้เหี้ยดู โอ้เหลือหมุนสุดท้ายแล้วโอ้น่าจะเจ็บนะครับ โอ้ อ่ะไม่ปั่นแล้วเหี้ยขี้เกียจซื้อแม่งเลยมา เอา scatter นี่ลงมาว่าวกี่รอบแล้วไม่รู้ อย่าให้ต้องถึงมือเบ็ดบาทอันทรงพลังของเราเอา หมีม่วงล่วงมาหมีม่วงล่วงมาสวยดาวรอต่อแดงได้ไหมครับสวยโอ้รวบเต็มกระดานเลยเปียะ ม่วง ล่วงมาเหลืองยังดีเอาลูกพ่อเอาลูกพ่อแดงแดงหนึ่งตัวตรงนั้นแดงหนึ่งตัวโอ้โหเบี้ยวอีกแล้วสัตว์ โอ้แต่ซ้ายสวยซ้ายสวย ซ้ายเหลืองเหลืองแดงแดงเต็มกระดานเลยไหมครับ หัวใจพอดีไหมพอดีเย็นรีบม่วงต่อดาวลูกพ่อรออะไรล่ะลูกพ่อรออะไรล่ะลูกพ่อลงมาอย่างนั้นแหละลงมาอย่างนั้นแหละ อาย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยฝั่งซ้ายได้ลุ้น โอ้ฝั่งซ้ายสวยอยู่ฝั่งซ้ายสวยอยู่ดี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 นี่ถ้าฟรีในฟรีพอได้ลุ้นเลยนะบอกก่อน โอ้ไปมึงไปขวาทำส้นตีนอะไร เอ้ยโอ้ไม่ได้เหรอ ดาวได้เอ้ยเอ้ยสวยสวยม่วงโอ้โหไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายอย่างสวยนี่อะไรก็ได้แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้128อย่าว่าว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 ขอร้องขอร้องขอร้องสองหมุน ดีๆ โอ้โหสองสามหมุนกู โอ้ เอาไปปั่นต่อ bet 10แม่งเลยไหม bet 5พอแหละกูว่า คำนวณไม่ค่อยดีเท่าไหร่มา แต่ซุปเปอร์ได้ลุ้นอยู่นะ 2-3 ไม้แล้ว เดี๋ยว ลองดู bet บาท เผื่อไหล ไหลดีๆก็อาจจะได้ลุ้นเพราะตอนนี้ก็กำไรอยู่2ไม้นะเฉพาะซุปเปอร์ล้วนๆเลย ถึงได้ไม้ละนิดไม้ละหน่อยก็ถือว่ากำไรอยู่ เผื่อเราจะได้แบบซื้อ bet บาทเราจะได้กำไร 300-400 ต่อไม้ อาจจะพอได้เท่าทุนกลับมาก่อนไม่รู้แต่แยกกันตอนนี้เอาขอทุนคืนก่อน แต่คำนวณด้านนอกไม่ดีเลยใช้คำว่าไม่ดีเลยไหมครับ โอเค ต้องสวดมนต์ก่อนไหมเนี่ย ไม่ต้องสวดไป เอ้ยนึกว่าจะลงมาเยอะเฮ้ยวันนี้ scatter ไม่แถมเลยนะปกติแม่ง4ตัวยังลงมาบ้าง เอาว่าวเลยมาถึงไอสัตว์พอ bet บาท อย่ากวนตีนอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าเล่นกับพี่อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีๆดีๆเอาแบบเมื่อกี้รวบๆเต็มกระดานมา โอ้โห พอไม้แพงนี่แม่งว่าวอีกแล้วสัตว์ห้าหมดแล้วมั้งครับ โอ้อย่างละตัว โอ้ยโอ้โหมึงดูลายเหี้ยลายโคตรเหี้ยเลย โอ้ยยังได้โอเค ดาวโอ้โหมาขวางทำเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย มีแดงได้ไหม กูว่าน่าจะยับดูทรงแล้วเนี่ยพอขยับ bet แม่งอย่างนี้ทุกทีสัตว์ โอ้ โอ้โหอุ้ย อุ้ยแดงได้นะแดงได้นะโอ้โห lollipop โดนขวางเลยมั้งครับ โอ้ เปรตจริง โอ้โหคำนวณอยู่สวยๆอยู่ดอกเดียวเนี่ย ที่เหลือแม่งเอาไปว่าวทิ้งหมด free spin สักรอบมา free spin สักรอบมาเร็ว โอ้โหอย่าว่าแต่ free spin ตอนนี้คำนวณยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยไหมครับ โอ้เงียบจริงนะด้านนอกนะ นี่เรายังมีความหวังว่าแม่งจะเข้าฟรีสักรอบนึงนะ ดูแต่เงียบจริงเงียบแบบเงียบเลยอ่ะ เงียบกริบ อือหือ อือหือ อืม อือหือ โอ้แล้วเกมนี้แต่เราแตกรอบที่แล้วมา เท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิด 8-9 พันตอนนั้นอ่ะเกือบหมื่นอ่ะตอนนั้นอ่ะ ไม่แตกอีกเลยนะสัตว์เต็มที่คือ1,000อ่ะกำไรอ่ะ มา ใส่ให้หมดแม่ง ไปนอนอะไรเงี้ย น่ะโดนขวางแล้วโลลิปป๊อปกู หน้าเห็นไหมเกือบสวยเห็นไหมหัวใจมาขวางอีกแล้ว โอ้ ม่วงขาดตัวนึงอีกดูอย่างละตัวไม่ได้เลยมึงดูเห็นไหมคนตีนะสัตว์ โอ้ ยอม แยกย้ายไปครับ น่าจะต้องไปนอนแล้วกูดูทรง อุ้ย ยังไม่สวยเท่าไหร่100ดู เหมือนจะได้โดนขวางตัวหนึ่งโอ้มาทำยี่อะไรสองตัว มาก็มาให้ครบ ไม่ครบไม่ต้องมา ไม่ครบไม่ต้องมาหมุนสุดท้าย อุ้ยโอ้โหที่อย่างนี้แล้วรวบตึงไอ้สัตว์ โอ้ดูลายนี้ แม่งถ้าขยโยกไปฝั่งขวาเมื่อกี้ได้600-700แล้ว เสือกมาฝั่งที่ไม่มีคูณเลยไหมครับ เอากดดู7ทีเดี๋ยวกูซื้อแบบเดิมอีกเอา ท้อใจเหลือเกิน ท้อใจเหลือเกินเห็นจากการคำนวณแล้วนี่ขนาดไม่เล่นนานมากนะ ยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย นะคนที่แตกแม่งก็ต้องดวงดีจริงๆกับเกมนี้แต่ก็ไม่เหมือนที่บอกเมื่อกี้กูก็มาตามชาวบ้านเขาก็ยังมีคนเล่นแตกนะอาจจะไม่ใช่ดวงเองแหละ ปัญหา ที่ตัวเรานี่แหละ อ่ะ ที่จริงซุปเปอร์น่าจะได้ลุ้นกว่า แต่เราลองวัดดวงกับ bet 3ดูเพราะว่า bet 3ถ้าคำนวณดีๆนะ ก็จ่ายแพงกว่าเพราะซุปเปอร์มันที่บอกมันได้ตัวคูณแต่มันเป็น bet 40ตังค์มันก็เบาอะ ถ้าจะหวังพลิกได้ต้องหวัง bet เนี้ย แต่กูดูทรงแล้วยากจังเลยดูทรงแล้ว คำนวณน้อยมาก กูใช้คำว่าน้อยมากเลยวันนี้ดูเด็ เนี่ยแดงกูเหมือนจะสวยนะโดนฝ่ายแล้วตัวหนึ่งเอ้ายังได้เว้ยเฮ้ย lollipop ตรงนั้นหนึ่งตัว ดี ดี ดีไม่ต้องคำนวณมาในเหี้ยดู นั่นน่ะเห็นไหมเยลลี่ม่วงกูยังอุตส่าห์ตกมาอีกนะแทนที่จะได้คำนวณ โอ้โหยอมใจ เห็นไหม เห็นไหมอย่างกับตัวมึงดู สุดยอด เจออีกทีนั่นแหละเดือนหน้านะมึงกับกูข้ามปีไปเลยสัตว์ ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ไม่โอไม่โอไม่โอ ไม่รู้ในส่วนตัวพี่คิงนะพี่คิงว่ามันว่าวเยอะว่าวเยอะเกินไปอ่ะ นะ ความหวังสุดท้ายของเรา ลงไม่ลงไอสัตว์ลงไม่ลง ไม่ลงเห็นไหมคนตีนเหี้ย อือหือ อือหือ อืม อืมเอา5 บาท ปึ๊บ ปึ๊บเอา สุดยอด10 บาทคำนวณแทบตาย ไปเลยมึงไปเลยไปไกลๆตีนกูเลยโอ้โห ต้องลงมาอย่าลงมาตัวเดียวไม่ต้องลงมาบอกแล้ว อ่ะโอเคไหมครับนะโอ้โหยังได้เว้ยเฮ้ยยังได้ลุ้นเว้ยเฮ้ย ความหวังสุดท้ายไม่มาเป็นครับพอแล้วยังไม่กดเยี่ยอะไรแล้วเหนื่อยอ่ะโอเคไหมครับยังไม่ผ่านเหมือนเดิมไม่คิดว่ายัง เกลือว่ะแล้วก็ scatter 2ตัวแม่งก็ลงน้อยลงด้วยกูว่ารอบนี้นะปกติเรามาเกมนี้เหมือนที่บอกก็คือมันยังพอได้ลุ้นเข้าฟรีบ้างจากการปัดด้านนอกแต่วันนี้ก็ scatter น้อยจริงนะเนี่ยมาช่วงหลังๆแม่งก็กวนตีนอย่างนั้นนะอ่ะโอเคไหมครับนะพักผ่อนวันนี้โดนไปแล้ว 1,500 รวมรอบบ่ายไปนะก็ น่าจะไม่ใช่วันของเราเพื่อครับนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้อ่ะโอเคไหมครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้ติดตามชมเธอส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ